สวัสดีครับสวน สมมุ่ง Channel นะครับ อ่าวันนี้ก็น้ำก็ท่วมเยอะนะครับ ผมก็มารับ ช่วยเหลือคนที่ว่าเขาอยู่ที่บ้านนะครับ จะพา ไปอยู่ที่พักพิงคือโรงเรียนวัดทางขึ้นนะครับ ครับตอนนี้ทีมงานก็หลายคนนะครับ ครับนี่ก็ตอนนี้ก็อยู่ในรถหลายคนนะครับ ครับตอนนี้น้ำน้ำกำลังผ่านนะครับ น้ำกำลังผ่านความสูงก็ประมาณเกือบเมตรเลยครับตอนนี้ ครับน้ำเยอะนะครับน้ำเยอะ มาช่วยคนนะครับ ครับมาช่วยให้ชาวบ้านไปอยู่ ที่วัดนะครับที่โรงเรียนวัดทางขึ้นนะครับที่โรงเรียนวัดทางขึ้นนะครับ ตอนนี้กำลังอพยพคนอยู่นะครับ ผมเองก็เป็นแกนนำอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ก็ช่วยเหลือประชาชนด้วยกันนะครับ ครับนี่บรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้บรรยากาศรอบๆครับน้ำเยอะนะครับ
มาพวกได้ไหม มาพวกได้ไหมได้ติดเต็มที่
ครับครับ ครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มาไอ้ติดเต็มที่ไอ้ติดพิธีกรที่
เดี๋ยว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 ไปหลังๆติดเลย อันนี้ทีมงานหัวหน้านะครับหัวหน้าทีมงานนะครับ ครับตอนนี้ก็น้ำก็เยอะนะครับ
สุดยอดเลยนะนะสมมุติสุดยอดเลย
ครับครับ ตอนนี้ก็มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วครับ นี่บางหลังก็ ร้านก็โดนพายุพัดนะครับ ก็หลังคากระเบื้องก็หล่นนะครับ ไม่ไปเออครับไม่ไปเออ มานะ ครับตอนนี้บรรยากาศเป็นทะเลไปเลยนะครับ ก็อยู่แบบธรรมชาตินะครับแบบบ้านๆแบบนี้ครับ พอน้ำท่วมบางคนเขาก็อยากจะขึ้นไปอยู่ที่สูง แต่บางคนเขาก็ไม่อยากขึ้นไปก็
ตรงนี้ขอบทุ่งตรงนี้ขอบทุ่ง
ใช้ชีวิตเป็นอัธยาศัยนะครับ เอาพี่มวย พี่มวยหันมายิ้มหน่อย ครับตอนนี้ก็ ต้นไม้อะไรก็ โดนน้ำจมไปหมดเลยครับ ครับบรรยากาศรอบๆนะครับในขณะนี้นะครับ
ไปบ้านนั้นเราไปเองกูแรก
ครับตอนนี้ถั่วฝักยาวก็มีนะครับ
ไปเองกูแรกเหรอ
มันก็ธรรมดาครับต้องใช้ชีวิตแบบบ้านๆครับต้องใช้ชีวิตได้ได้เลยครับ
ต้องอยู่กับธรรมชาติได้
ก็อยู่แบบบ้านๆต้องอยู่กับธรรมชาติได้ได้นะครับ
โอ้ยวันเลยวัน
เพราะว่า เดือนสิบสองก็ธรรมดาของบ้านเรานะครับ
ด้วยนะครับช่องยูทูบ สมมุ่ง Channel
ครับน้ำก็ท่วมบ่อยครับทุกปีเลย
หลับตัว
ลูกพี่เราเนี่ยครับร่างดีนะครับหุ่นดีด้วย หุ่น smart นะครับ
ผมปานกพงศ์อบอุ่นนะครับหลานสมมุ่ง
ครับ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 
อบอุ่นนะครับ
ครับเป็นพี่น้องกันนะครับ อ๋อไม่ออกข้างนอกเหรอเพื่อน อ่า ครับตอนนี้ตอนนี้ทุกพื้นที่เลยนะครับ
เออ
ทุกพื้นที่เลยครับตอนนี้น้ำเต็มหมดเลยครับ
ไปกันไหมอ่ะ
ทั่วทุกพื้นที่เลยนะครับตอนนี้
มาถุงเอาครับดิ เออเรียนมาเป็นวัด หนาวจ้าจ้า ก็ตัวยังเขา
ครับตอนนี้ทุกพื้นที่เลยนะครับ มองไปเลยนะครับ โอ้ตอนนี้ครับมาดูมาดูกบแล้วครับ ครับตอนนี้น้ำเยอะครับเอากบใส่ไว้ เจ้าของเจ้าของถ่ายรูปไว้ยัง ถ่ายรูปไปด้วยนะถ่ายรูปไปด้วย ครับนี่กบนะครับนี่กบ ครับใส่กระจังนะครับใส่กระจังไว้ ครับน้ำท่วมนะครับ ครับผมขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจากสวน สมมุ่ง Channel นะครับ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ